แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เงินถูกเติมเข้าในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แล้วนะคะบางท่านรับสูงสุด5เดือนค่ะและจะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องนำวงเงินมารวมการรับสูงสุดถึง500บาทวันนี้ในการจ่ายเงินกรมบัญชีกลางโอนตรงเท่าไหร่กดเป็นเงินสดได้ไหมและบางท่านวงเงินรวมไม่เหลือในบัตรนะคะจะสามารถกดเงินออกมาได้ไหมข่าวดีของคุณผู้ชมใน2กลุ่มนี้วันนี้มีการโอนเงินเข้าแล้วค่ะและในส่วนของอีกเรื่องนึงคือใครที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ได้ถึงวันไหนวันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมและความคืบหน้าในการจ่ายเงินอีก2รายการสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้นะคะ Esan Zap ก็นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ50 บาทถึง100 บาทต่อเดือนเพราะฉะนั้นในการจ่ายเงินครั้งนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะส่วนใครที่ได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคเดือนละ100 บาทก็กดเป็นเงินสดได้เลยนะคะส่วนใครที่ได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค200 บาทได้รับสิทธิ์อยู่ที่50 บาทต้องดูก่อนว่าในบัตรของท่านมีวงเงินครบ100 บาทหรือไม่ถ้าหากไม่ครบก็กดไม่ได้นะคะต้องรอในเดือนถัดไปถึงจะมีการกดเงินได้ค่ะส่วนผู้สูงอายุท่านไหนนะคะที่สอบถามมาในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังใช้ได้ถึงวันไหนนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังใช้ได้ถึงเดือนกันยายน 2565 เงินยังคงถูกเติมเข้าตามปกติเดือนละ200ถึง300 บาทเพื่อรูดซื้อวงเงินสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะและอีกหนึ่งเรื่องก็คือในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินครึ่งหลังอีก2รายการนะคะในวันที่18พฤษภาคม 2565 นั่นก็คือเงินคืนค่าไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชมไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนแล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดรูดและก็รูดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งวงเงินตรงนี้กรมบัญชีกลางโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กดเป็นเงินสดรูดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะอีกหนึ่งวงเงินก็คือ22พฤษภาคม 2565 ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยความพิการเฉพาะกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก200บาทซึ่งก่อนหน้านี้มีการจ่ายไปแล้วในวันที่10พฤษภาคม800บาทนำวงเงินมารวมการรับสูงสุดถึง 1,000 บาทค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ